สวัสดีค่ะ พบกับหมูน้อย ซีจีอีกตามเคย มื้อนี้มาเฮ็ดงาน ถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขาดบ่ได้ก็คือสิ่งนี้ แนวคู่กับคนอ้วน คือขนมหวาน กินกับกาแฟ ตอนเช้า ตอนนี้คือสิมาฮอดก่อนหมู่ยังบ่มีหมู่มา เราสิท่าเขาเนาะ สิท่าเขา สิพาเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้มีแสงแดด ก็บ่ร้อนคักก็อุ่นอุ่นพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้าก็กำลังเกิด โดนแสงแดดหลายตีนกาขึ้น สิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อ นี่ถึงแล้ว อยู่ท่ามกลางตึกใหญ่เนาะ มาเฮ็ดงานก็บ่ได้ บ่เฮ็ดงานก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ เสียงนกฮ้อง โอ้ มื้อนี้วันหยุดเขา เงียบมิดซิมซี่ว่ะ เป็นเมืองร้าง ส่วนมากคนบ้านนี้ มีแสงแดดหรือว่าหิมะละลายเสร็จแล้วเขาสิไปสวนกัน มันสิมีบ้านสวน พู้นเบิ่งผู้บ่าว อันนี้แกร็บไบค์เด้อนี่ แกร็บไบค์เด้อนี่ ขี่ไป เป็นแกร็บไบค์ เขาไปส่งอาหารกันตามร้านอาหาร อยู่นี่ก็สิเป็นลานจอดรถ ต้นไม้ใบหญ้าก็กำลังขึ้น มื้อนี้เขามีวันหยุดกัน ประเทศเขาบ่รู้เขาสิว่าจั่งใด วันเกิดคริสต์ก็บ่แม่น จักอิหยังบุ จำบ่ได้ เบิ่งบรรยากาศ บัดยามหิมะตกก็งามงามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมูน้อยสิพาไปไสดีล่ะ อันนี้ก็เป็นร้านทำฟัน ใกล้ใกล้นี่ พอเป็นฤดูน้ำแข็งละลาย หิมะละลายเสร็จแล้ว ทุกคนอยู่นี่เขาแฮปปี้ เขามีความสุขกัน เพราะว่าปีหนึ่งจะมี เอ่อ ฤดูร้อนอยู่สามสี่เดือน แต่ว่าร้อนก็บ่ร้อนแท้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็ฝน ปนฝน ปนลม โอ้ เบิ่งแต่เขาไปบ้านเราเมืองไทยเขาพากันอาบแดดกันว่าซั้น เขาบ่ได้ย้านแดดเดะ บางคนเขาก็ไปนอนอาบแดดตามป่าแหน่ อิหยังแหน่ ส่วนมากเวลาหิมะละลายเขาก็สิไปสวนไปหาปลูกต้นหอม ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมันฝรั่งฝรั่งกัน เขามีสวนเขาก็สิไปอยู่กันแบบครอบครัวเป็นปาร์ตี้ มันเป็นวิธีเขาผ่อนคลายพักผ่อนเวลาเป็นฤดูเย็นเขาก็พากันเฮ็ดงาน เวลานั้นเขาก็ไปหาเก็บเห็ดเก็บหยัง เขาก็เฮ็ด ตุนอาหารไว้ ถ้าเกิดว่าหิมะมาเขาก็เก็บอาหารถนอมอาหารด้วยการ เอ่อ เอาไปดองหรือว่าเอาไปเฮ็ดอิหยัง มันสิมีห้องใต้ดินเขาสิไว้ท่าเก็บอาหารพวกมันฝรั่งพวกอิหยังซั้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิพาไปชมพี่น้อง ให้กดติดตามช่องหมูน้อย ซี จี ไว้ เดี๋ยวหมูน้อยสิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งเมืองนอกนอกเมืองว่าเขาบรรยากาศเขาเป็นจั่งใด ยามดอกไม้ออกหลายหลาย ยามเห็ดออกหลายหลาย ยาม อั่น ไปเก็บผลไม้ป่าจั่งใด เดี๋ยวถ้ามีผู้ติดตามหลายหลายหมูน้อยสิพาไป สิพาไปเก็บหมากไม้ ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีหยังดอก ตอนนี้ก็มีแต่ใบหญ้าใบอันนี้แหล้วมันกำลังโผล่กำลังขึ้นอยู่ มาคุยกันดีกว่าเนาะเราเนาะ อันนี้มือใหม่กำลังหัดเฮ็ดช่อง ฝากกดติดตามช่องหมูน้อย ซี จี แหน่เด้อพี่น้อง ว่ามื้อหน้าวันหยุดสิพาไปไส สิพาไปเข้าป่าพู้นเด้อ ของมักเนาะ เข้าป่าไปหาเก็บเห็ดเก็บผลหมากรากไม้เด้อ สิพาไปอธิบายว่าเห็ดอันใดกินได้แหน่ กินบ่ได้แหน่ สิพาไป ถ้าเกิดว่ามีคนติดตามหลายหลายมาอยู่นี่เกือบสิบปียังบ่เคยเข้าเธคเข้าบาร์ มื้อหนึ่งอาจสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเธค เป็นจั่งใดอยู่เมืองนี้เขาใช้ชีวิตกันจั่งใดคนยามคืน หมูน้อยก็บ่เคยไปคือกัน เดี๋ยวเราสิไปกันจักมื้อหนึ่งให้มีคนกดติดตามหลายหลายก่อนเด้อ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อช่องหมูน้อย ซี จี เด้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว ได้ของหวานแล้ว